อ้าวมาดูกันวันนี้หยุดมีเวลาทำค่ะ มีเวลาเลยวันนี้ ดีมากๆถ้าเป็นอย่างนี้นะ จะได้ไม่ต้องรีบกลับมาแล้วมาทำไม่ทันสักทีหนึ่งพอถึงเวลาแล้วก็ตาเบลอทีนี้ ทำไม่ได้แล้วก็เขียนผิดเขียนถูก ทีนี้เอาเต็มเต็มเรา สองดาวนะคะ ดาววีกับดาวปกติ วันนี้ไม่ค่อยเหมือนกันเท่าไหร่นะ ตัวเจาะตัวนี้นี่ของเขาเอง ลองดูค่ะ ลองดู เพราะปกติจะทำรวมทำของปกติไปเล่นของวีด้วย เพราะว่าจะเข้าด้วยกัน ส่วนมากจะรูดจะวิ่งนะคะ เข้า เข้าทุกวันค่ะ เข้าทุกวันนะคะ วันนี้ ดาวีเนี่ย นี่จะต่างกันแค่7กับ2อันนี้มี7เนาะ อันนี้มี7อันนี้6เนี่ยเห็นไหม อันนี้6กับ2มากกว่า6กับ2ไม่ใช่7กับ2นะ7นี่ เหมือนกัน เพราะเลขจะออกมาคล้ายๆกันเลยเนี่ยสองดาวเนี่ย นะ นี่รัดเราไปเล่นนี้ แต่ก็เติมนี่นะรัดเติม2ด้วย เอา7ออกซะงั้น 3รัดนะ นี่ตัวเกรงของเรา3รัด จะเข้าดีไม่ดีก็นี่ แต่เราก็มีอยู่แล้วนี่ไง เนาะ นี่เขียนผิดเขียนผิดก็เลยตามเลย เอา2ชั้นเลยอะแปลว่า40จะมาแน่ๆวันนี้ เขียนผิดทั้ง2อันเลยก็เลยเลยตามเลยเขียนแบบ จะได้ไม่ต้องสกปรกอะเนาะ ถ้าเราขีดค่าหรืออะไรพี่โอ้ยเหนื่อยจะเขียนหลายๆหลายๆใบมันก็ยังไงอยู่ก็เอาอย่างนี้เลย มันจะได้เน้นๆไง40เนาะคืนนี้ ดาวปกตินะคะ4004นะคะ เนี่ยตัวเจาะอย่างเด่นเลย เนี่ยอันนี้ก็อย่างเด่นของเขา สามรัฐก็นี่เลยยังไงก็ต้องมา เนี่ย บอกให้เลยรัสเซียเนี่ยจะไม่90ก็40ละรัสเซียเนี่ยนี่มาแน่90 40เนี่ยสองตัวนี้ เนี่ยเชียร์เลยเชียร์เลยวันนี้เชียร์0 049นี่เชียร์เลยนี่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 สามตัวนี่นะ เมื่อคืนนี้9มากี่ตัวนะพี่ก็จำไม่ได้ โอ้ยตายแล้วตายแล้ววันนี้เลขเหมือนกันดีจังเลย ทำคนละชุดแต่เลขออกมาเหมือนกันมี2กับ6เท่านั้นที่ไม่เหมือนกัน ตามนี้นะคะน้องๆขอให้รวยๆปังๆนะคะคืนนี้นี่คือ2ดาวของเรานะคะ ดาววีดาวปกติเนี่ย รวยๆปังๆไปด้วยกันเลยเราลุ้นให้ตาแฉะไปเลย ยันตี 4ใช่ไหมโอ้ยบางครั้งพี่ก็ตื่นมาลืมตาไม่ขึ้นซะงั้นก็ไม่ได้ลุ้นเปิดโทรศัพท์ทิ้งไว้ พอตื่นขึ้นมาอ้าวออกแต่เมื่อไหร่ โอ้ยตายแล้วเนาะ ประมาณนี้นะคะน้องๆค่ะ เนี่ย ดูเลย เนี่ย ทำให้เสร็จสับแล้ววันนี้จะทำให้เร็วแล้วก็ ถ้าอะไรออกมาจะทำแบบตาจะได้ไม่เบลอ เมื่อคืนนี้ตาก็เบลอ มันก็เหมือนเดานะถ้าตาเราเบลอแล้วมันเปิดไม่ขึ้นแล้วมันเขียนเลขอะ เอาพี่ไม่รู้นะว่าเมื่อคืนนี้พี่นับอะ นับมาถึงอะไรน่ะ ปากหลุดออกมาว่า823อ้าว นั่นเห็นไหม23เนี่ยออกโอ้ยตายละเพิ่งนึกได้823 832หรือ823เนี่ยนับไปนับมาปากก็พูดออกมาซะงั้นก็เลยนึกว่าเอ๊ะมันเป็นหวยรัฐบาลหรือเปล่า ก็ไม่ได้นึกลืมเลยนี่ไอ้23ที่ รอบพิเศษนี่มาเนาะ ตายตายตายเพิ่งนึกออก เพิ่งนึกออก แหมพอหวยออกแล้วนึกออกดีจังเลยเนาะ823นี่เนาะ3ตัว ไม่แน่นะมาอีกนะ ไม่แน่นะอุ้ยลืมเสียดายเสียดายจังๆเลย เสียดายมาก ไม่งั้นก็เขียนลงละ823เมื่อคืนนี้พูดปากพูดไปอะไรวะนับมัด แค่นับเลขกันนะว่าตัวไหนจะไอ้นี่ อยู่ดีๆปากก็พูดออกมา823โอ้ยงงตัวเองเลยเอ้าพูดออกมาได้ไงจะออกหวยใหญ่หรือเปล่า หวยรัดหรือเปล่าก็เลยนึกอยู่ โอเคประมาณนี้นะคะน้องๆพูดไปก็โม้ไปเนาะ พูดไปก็ไม่ได้เรื่อง เอาตามนี้ของเราก็แล้วกันขอให้ปังๆนะน้องๆนะเอาตามนี้นะ นี่ดาวของเขาพี่จะไม่เปลี่ยนอะไรแล้วนะนี่ของเขา ไม่เปลี่ยนแน่นอนเพราะว่าเลขจะคล้ายๆกันอยู่ เพียงแต่2 2กับ2กับ6เนาะ ที่ไม่เหมือนกันนอกนั้นเหมือนกันหมดเลยไม่เป็นไรไม่เป็นไร เนี่ย ของเขาเนี่ยนี่ก็ของเขา นั่นแหละเราตามไปใครชอบ9ก็ไป9นะของสามรัฐนะ904นะ3ตัวนี้นะเด่นเด่นมากเลยวันนี้ เนี่ย049นะคะประมาณนี้ค่ะน้องๆขอบคุณค่ะเจอกันค่ะ